สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะมา ทำการนะคะ เย็บคอนะคะ น้องตุ๊กตาตระกูลนะคะขี้แยนะ จะจะทำเป็นให้ดูแบบนึกภาพเป็นภาพรวมนะคะ แต่ว่าจะเป็นจะเป็นการเย็บคอของน้องเดวิลนะคะ แต่ว่า ส่วนมากนะคะ แพทเทิร์นนะคะ น้องน้องคายนะคะ น้องขี้แยตัวเนี้ย ส่วนมากจะทำเหมือนกันเลยนะ ทำเหมือนกันนะ ให้ยึดให้ยึดที่ตัวนี้นะคะ ในการเย็บเย็บของทุกตัวนะ โดยเฉพาะตัวที่มีลักษณะนะคะ ของหมวกหรือผมแบบนี้นะเนี่ย ที่เขาเป็น แบบนี้นะ โดยที่เรานะคะจะ สังเกตว่านะ เราอ่ะจะต้องนำส่วนคางนะคะ มาปิดนะคะ ฐานของผมนะคะ ที่เป็นส่วนของด้านหลัง โดยการแบ่งขึ้นกันนะคะเนี่ย อ่านึกภาพออกไหม ปิดไปแล้วนะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็มาด้านหลังนะคะ อีกครึ่งหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะ มันก็ไม่ได้ครึ่งเป๊ะเสมอไปนะคะ ให้เรายึดที่ การทำตัวต่อตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เข็มที่เย็บก็เป็นเข็มก้นทองเหมือนเดิมนะคะ นี่ เข็มเย็บผ้าก้นทองนะคะ หรือจะเป็นเข็ม ปักคอติกก็ได้นะ นี่ อันดับแรกนะ ตัวเนี่ยเราเย็บ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆดูไปนะ อันนี้จะดึงออกให้ดูก่อนนะคะ นี่เราจะให้ดูให้เห็นภาพตรงนี้เนาะ เราจะเปรียบเทียบกันนะ สังเกตว่าตัวเนี้ย เราก็จะเย็บเป็นครึ่งวงกลมเห็นไหม มันก็จะเป็นแถวหนึ่งนะคะ เป็นแถวหนึ่งเลยเรียงกันนะ เนี่ย นะคะ ให้เรามาดูตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะ ให้เรา ดูนะคะ ตรงแถวนี้ให้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ เราจะวางทาบหลักตรงนี้นะ หนึ่ง สอง เราจะเกี่ยว เกี่ยวขึ้นแล้วก็มาเกี่ยวกับกับตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณนี้นะ หลัก เราจะยึดหลักแถวนี้นะคะ นี่นะคะ ครึ่งวงกลมตรงนี้นะ นี่ ตามนี้นะคะ นะ เราจะเริ่มทาบกันแล้วนะ หลักก็อาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะคะ นี่คือส่วนข้างหน้านะ ส่วนตรงนี้นะคะ เนี่ย ที่บอกเมื่อกี้นะ คือส่วนด้านของคางนะคะ คางหรือคอนั่นเองนะ เราจะยึดตามเส้นโค้งตรงนี้นะคะ อ่า ดูออกไหมเอ่ยนะคะ เส้นนี้นะ เส้นตรงเนี้ย ในแต่ละแถวของของแต่ละตัวที่ที่เราถักนะคะ อาจจะไม่เท่ากันเป๊ะๆนะ บางคนอาจจะต้องมาเย็บแถวนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนหลักตรงเนี้ย เราถึงจะไม่ เราถึงไม่นับนะคะ เพราะว่า เราจะยึดแค่พอดีกันก็พอนะ เพราะว่าน้ำหนัก น้ำหนักตัวบางทีเราต้องเพิ่มขยายตรงนี้นะ หรือไม่ก็ต้องลดแถวตรงนี้นะคะ มันก็จะมีความ เหลื่อมล้ำในเรื่องของหลักนะคะ เพราะฉะนั้นหลักเราจะไม่นับนะ ให้เราวางทาบให้เรายึดนะคะ สองฝั่งแขนเรานะ ให้อยู่ด้านข้างนะคะ หลักนี้นะ นี่หลักนี้นะคะ อาจจะดูงงๆหน่อยนะ แรกๆนะคะ ถ้าเราทำงาน เนี่ยทาบไปนะ นี่ เห็นไหมคะ ให้เขาปิดนะ อันดับแรกเราต้องมาร์กก่อนนะ เราจะไม่เย็บเลยนะคะ เรา เรายังไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นนะคะ เราต้อง ค่อยๆทำไปเนาะ นี่ ค่อยๆ เอ่อ ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดไว้นะ ตามนี้นะคะ ให้เราเล็ง ให้เราจำไว้ว่าเราจะถัก เราจะเย็บที่แถวไหนนะคะ นี่ พยายามให้คอเขาอยู่ใน ในตำแหน่งเดียวกันทั้งสองฝั่งนะ มุม มุมของการถ่ายคลิปนะคะ จะแคบมากๆนะ ตัวเนี้ยนะคะ ถึง ถึงไม่ค่อยมีคลิปมาให้ดูนะคะ เพราะคลิปจะถ่ายยากมากๆนะ เพราะว่ามุมเขาแคบนะ อาศัยลำพัง ตัวเราเองเนี่ย เย็บนะคะ ก็ต้อง ต้องใช้มุมสายตาที่แคบมากๆนะ แล้วเราได้ตำแหน่งด้านหน้าแล้วใช่ไหม โอเคแล้วใช่ไหม มาที่ด้านหลังค่ะ เราต้องเริ่มจากด้านหลังนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ มุมที่แคบเช่นนี้เราจะทำยังไง ข้างหลังนะคะ ข้างหน้าเรามีตัววัดให้เป็นครึ่งวงกลมอยู่ใช่ไหม แต่ด้านหลังมาเราต้องจินตนาการนะคะว่ามันเป็นครึ่งวงกลมนะ ให้ดูตัวนี้ อ่ะ ก็ไม่ค่อยเห็นนะ หลักด้านหลังเช่นกันนะ แต่ละคนนะ อาจจะได้น้ำหนักหลักที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่นับนะคะ เราจะไม่นับให้ดูว่าอยู่ในหลักที่เท่าไหร่นะ เนี่ย อยู่ในหลักในแถวที่เท่าไหร่ของหมวกนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วนะคะ ก็เย็บออกมาแต่ละตัวไม่ได้ตำแหน่งเดียวกันนะคะ เนื่องจากนะคะ ปัจจัยของไหมพรม ปัจจัยของ ขนาดของไหมนะคะ การยัดใยน้ำหนักมือของเรา ไม่เท่ากันไม่สัมพันธ์กันนะคะ เออไม่ใช่ไม่สัมพันธ์กัน มันสัมพันธ์กันหมดนะ ตัวนี้น้ำ อ่า ลักษณะหน้าเขาจะก้มๆหน่อยนะ นะคะ ให้ ทุกตัวนะคะ ให้ยึด ไม่ใช่ยึดสิ ให้ดูคร่าวๆนะ ให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ หลักนี้นะ เราเตรียมไหมออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอดู ขอเล็งอีกรอบนึงก่อนว่าน้อง น้องจะต้องอยู่หลักไหนนะ มันค่อนข้างดูยากนะ นะคะ นี่ ต้องเล็งดีๆ ด้านหลังอะ หลักนี้นะ เห็นไหม ไหมอาจจะไปบังนะคะ นี่ เราจะเย็บหลักนี้นะคะ ขออภัยนะมือไปชน ขากล้องค่ะ ว่า ขากล้องตัวนี้มัน หงุดหงิด <laughs> ออกนอกเรื่องไปแล้วนะ เอาโอเคมา กลับมาที่การเย็บนะคะ มันก็จะมีการ พัน พันนิดนึงนะ อ่า แบบนี้นะ ค่อยๆนะคะ เราจะตีลังกาหัวน้องเย็บแบบนี้นะ พอเราได้แล้วใช่ไหมนะ หลักหนึ่งใช่ไหม ตามนี้นะ เราจะ เราจะทำอีกหนึ่งหลักนะคะ ก็คือหลักต่อมาเลยนะ เราจะคล้องแบบนี้นะคะ สังเกตดูดีตามนี้นะ อันนี้หลักที่หนึ่งที่เราจิ้มออกมานะคะ ใยเขาแลบออกมาเราก็ยัง ไม่ต้องไปซีเรียสนะ มันเป็นปกตินะ แต่ว่าเราจะทำไปเก็บไปก็ได้นะคะ นี่พอเราได้สองหลักนะคะ เพื่อ เพื่อให้เขามีตำแหน่งที่ โอเคละ แล้วก็ดูสมดุลนะคะ ส่วนตัวเราก็ไม่ได้เย็บออกมาเป๊ะๆทุกตัวนะคะ บางตัวก็คอบิดคอเบี้ยวไปก็มีนะคะ อ่า พอได้แบบนี้แล้ว สองหลักนะ เราเย็บสองหลักใช่ไหม เราก็จะคล้องกลับมารูเดิมนะคะ นี่รูเดิมนะ ให้ มันไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่ได้เป๊ะนะคะ ให้ดูแบบคร่าวๆนะ ให้ ให้เริ่มจากการวาง แล้วก็เย็บตรงนี้นะคะ พอได้สองหลักแล้วนะ เพื่อให้เขายึดอยู่กับที่นะคะ ที่ต้องทำสองหลักตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้ด้านหลังเขาบิดเบี้ยวนะคะ นี่ เราก็โยงกลับมาหลักนี้นะคะ หลักด้านหน้านะ ตรงนี้จะมีความยากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่า แขนจะบิด แขนจะตรงไม่ตรงนะคะ มันอยู่ที่หลักนี้นะ หรือถ้า ใครที่สามารถเริ่มจากตรงนี้ได้นะ เนี่ย เริ่มจากจุด เอ่อ จุดนี้นะคะ จุดนี้ขึ้นมาแล้วก็มาเย็บตรงนี้เลยอะ แล้วก็ไปแบบ หยิบตรงนี้มาถึงตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็ทำได้เลยเช่นกันนะ เพราะมัน เพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่มีแบบ ตายตัวนะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าทำยังไงก็ได้นะ ให้น้องแขนไม่บิดนะคะ แขนไม่บิดทำให้น้องคอไม่เบี้ยวนะ นี่ ตรงเนี้ยจะใช้เวลามากๆเลยนะ ในการเย็บนะคะ ต้องใจเย็นสุดๆนะคะ เนี่ยโอเคเราจะ เมื่อกี้เรานับหลักของตรงนี้แล้วนะคะมันพอดีกันนะ นี่ เราจะเย็บหลักนี้นะคะ ให้จำไว้ว่าหลักนะคะจะไม่ได้ตรงกันเสมอไปนะ นะคะแต่นี่ จำได้ไหมว่าเมื่อกี้เรา เราจะใช้ หลักนี้เนาะนี่หลักนี้นี่มุมนี้จะเป็นมุมที่ดูยากมากเลยนะคะนี่ นี่นะคะแล้วเราก็จะจิ้มรูเดิมจำไว้ว่าเราจะ ขึ้นมารูนี้แล้วก็จะยังลงรูนี้นะคะแต่ว่าปลายเข็มที่ลงไปให้เราหันมา ที่รูถัดไปนะคะแบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็ดันออกมานะ นี่นะคะ พยายามหมุนงานดูนะ ส่วนหลักตรงนี้นะคะเราก็จะเย็บไปเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ลองนับช่องดูแล้วมันมันพอดีกันนะคะ ส่วนบางตัวอาจจะไม่พอดีนะ ต้องย้ำเสมอว่า เราใช้หลักการนี้แต่จำนวนหลักจำนวนช่องจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่น้ำหนักมือของแต่ละคนเลยนะ น้ำหนักมือแล้วแต่ขนาดไหมพรมนะคะสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คือสิ่งนี้นะคะสิ่งที่ เราพูดมานี่แหละคือ ไหมพรมนะคะ น้ำหนักมือ ไม่มีทางเท่ากันแน่นอนนะคะการแน่นการถักแน่นการถักหลวมนะคะ นี่เห็นไหม จิ้มรูเดิมออกรูใหม่นะคะออกรูถัดไปนี่เป็นการเย็บเรียงนะ เหมือนการ เหมือนการเย็บผ้าเลยนะคะ นี่ เห็นไหม โอเคแล้วเราก็ พยายามหมุนงานดูเรื่อยๆว่า มันได้ตำแหน่งไหมนะคะในขั้นตอนนี้นะ ส่วนตัวแล้วนะคะ ทำไปก็มีการ คอบิดนะคะคอเบี้ยวเหมือนกันนะก็ก็รื้อไปนะ <laughs> ได้ยินไหมเสียงลูกๆตีกันแล้วนะข้างในนะคะ อืมนี่ไปเอา ไปเอาปลายไหมที่เราซ่อนไว้ออกมาด้วยนะคะเนี่ยดูสิ อืมดูสิ อันนี้คือเราไม่รู้นะว่ามันอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ขอ ขอดึงน้องออกก่อนนะ อันนี้ก็คือแบบว่า อุบัติเหตุ <laughs> อุบัติเหตุทางการถักแล้วกันนะเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ มันมาอยู่ในตรงนี้ได้ยังไงนะ ก็คือปลายไหมอันนี้ก็คือจะเป็นปลายไหมที่ ปลายไหมที่เรา ที่เราซ่อนไว้ตอนปักงานนะคะ ตอนปักปักปากเขานะตัวนี้ ปลายไหมไปเกี่ยวขึ้นมาแล้วตัวนี้เอาออกไม่ได้เลยนะ แล้วก็ดันน้องกลับไปก่อน ไปลูกไป มา มาต่อนะคะ อันนี้คืออุบัติเหตุของแท้นะ ต่อมาก็คือมาจิ้มนะคะ พอได้ข้างล่างแล้วก็มาข้างบน พอมาข้างบนเรา เราจะไม่จิ้มไปข้างหน้านะ เราจะช้อน <laughs> จะช้อนนะ เนี่ยเราจะเอาเข็มไปด้านในนะคะ แล้วก็ควักออกมาแบบนี้นะ ตัวเข็มมันจะเป็นเงาๆนะคะ จะดูหัวเข็มยากนิดนึงนะ ไม่ ไม่ถนัดเข็มโค้งนะคะ ถ้าใช้ ถ้าใช้ ถ้า ถ้าใช้เข็มโค้งได้ก็ ก็น่าจะง่ายกว่านี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้มันฝืนมือเราแล้วมันเจ็บนะคะ นี่นะคะ ตามนี้นะ ค่อยๆ ค่อยๆทำไปนะคะ เวลาที่เย็บคอนี่คือแบบ หายใจไม่ทั่วท้องนะคะ กลัว กลัวบิดนะ แต่ผลสุดท้ายมัน ถ้ามันเกิดการแบบบิดไม่ตรงจริงๆนะคะ ก็รื้อนะ นี่ ขึ้นรูนี้ลงรูนี้นะคะ พอจบรูแล้วก็ไปออกรูใหม่ นี่นะคะ ในการเย็บจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่เห็นไหม เศษใยนะคะ เราค่อยเก็บตอนเสร็จงานก็ได้นะ แต่พยายามทำให้เขาออกมาน้อยที่สุดนะ แต่ส่วนตัวแล้วมันก็ยังออกมาอยู่ดีนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยละตอนที่เย็บเราปิ้นกับ ปิ้นเอาหัวเขาทิ่มลงแบบนี้นะ แต่ว่าตอนที่เราเก็บงานนะคะ เราก็ต้องมาดูนะ ค่อยๆพลิกกลับมา อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ที่เขายังดูเบี้ยวนะ นะคะ ใจเย็นๆนะคะ นี่ แล้วก็ไปลงรูเดิม ออกรูใหม่ นี่ เห็นไหมแป๊บนึงนะคะ ป๊บนึงนะ สรุปนะคะ ไฟไม่เข้าเหมือนเดิมนะ เออกลัวแบตหมดนะ กลัวแบตหมดนะคะ อืม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ มาถ่ายก็ไม่ได้ดูแบตนะ <laughs> อย่าดับนะ เพราะว่าการที่จะมาถ่ายขั้นตอนการเย็บหรือการประกอบอะ มันก็ต้องมีโอกาสแบบประจวบเหมาะที่เราทำ ทำจุดนั้นอยู่นะคะ ถ้า request ขอ ขอวิดีโอหรือขั้นตอนการทำอะไรมานะคะ มันจะขึ้นอยู่นะว่าณตอนนั้นทำอะไรอยู่นะคะ อืม โอเค แล้วก็พลิกดู โอเคนะ ไม่เบี้ยวนะคะ โอเค เฮ้ย แบตไม่เข้า ไฟไม่เข้า นี่ พอดีเป๊ะเลยอะ เนี่ย จะใช้การนับหลักก็ได้นะ แต่ตัวเนี้ยแอบนับไปก่อนแล้วนะว่ามัน มันพอดีกันกับ กับจุดแขนแขนจุดนี้กับฝั่งนี้นะคะ คือหลักพอดีกันเป๊ะเลยนะ นะคะ ถ้าด้านหน้าเราโอเคแล้วนะคะ ข้างหลังหวานหมูเลยนะคะ คราวนี้นะ นะคะ ข้างหลังจะเป็นการจินตนาการไม่มีหลักให้นับนะ แต่จะถัก แต่จะเย็บง่ายกว่านี้นะคะ จะเย็บง่ายกว่าข้างหน้านะ ถึงจะไม่มีหลักให้นับ เขาก็เย็บง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเราอะเน้น เน้นการตรงใช่ไหม งาน งานแบบว่าเน้นความตรงได้องศาใช่ไหมคะ อันนี้มันโอเคแล้วนะคะ ข้างหลังเราก็จะง่ายเลยนะเนี่ย ถึงเขาจะไม่มีหลักให้เรานับนะ เรา เราต้องจินตนาการให้เขามีความโค้งเอาเองนะคะ ฝั่งนี้เช่นกันนะ เราจะลวดมาเลยนะคราวนี้นะคะ ก็ไปเลยนะ แต่ แต่จะเย็บง่ายกว่านะ ง่ายเพราะว่าคอข้างหน้าเราตรงแล้วนะคะ มันก็เลยจะมีความง่ายนะคะ เพราะเราบอกแล้วว่า เราเน้นที่คอตรงเนาะ นี่มันตรง อันนี้เราถูกหวยไปแล้วนะ บางทีเย็บๆอยู่ก็ลืมเหมือนกันว่าเย็บถึงหลักไหนแล้วนะคะ ตรงคอก็ เหลือไหมไว้ยาวๆเลยนะ เพราะว่ามันมีการ จะต้องเย็บซ้อนไปซ้อนมานะบางที งานเราอาจจะดูหลวมแล้วอาจจะแบบมีการซ้ำนะคะ มีการเย็บ เย็บวนซ้ำนะคะ ตัวนี้เราก็จะดึงให้มันมา เป็น เขาเรียกว่าดึงให้เขาออกมาสักนิดหนึ่ง เพราะว่าส่วนที่เรา ส่วนที่เราถักแขนเขานะคะ ประกบไปกับตัว มันจะทำให้ตัวเขาแคบลงนะ แต่หลักอ่ะก็ยังเป็นหลัก เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่คอ ก็หลักเขาจำนวนเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าการถักอันนี้ทำให้มุมเขาแคบลงเหมือน เหมือนหลักเขาน้อยลง แต่ความจริงหลักเขายัง ยังเท่าเดิมนะคะ สมมุติว่าเราถัก สิบแปด หลัก ปกติมันจะได้วง วงที่กว้างกว่า แต่พอถักแขนควบเข้าไปวงเขาจะเล็กลงเหมือน เหมือนไม่ใช่ สิบแปด หลักนะ ให้เราดึงดึงเขาออกมาค่ะ แล้วไหมอ่ะ ขั้น ไหม ไหมสีนี้นะ สีน้ำตาล นะคะ เบอร์ยี่สิบหกนะคะ ป้ายดำ เออ มันจะ อันนี้เอาแค่ม้วนต่อม้วนนะคะ ม้วนนี้ค่อนข้างจะแข็งนะคะ มันแข็ง มันก็เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะกระชับมากๆนะคะ มันจะไม่ค่อยยืดหยุ่นเหมือนไหมที่นุ่มเนาะ ข้อเสีย ข้อเสีย ข้อดีของไหมที่นุ่มนะคะ มี ไหมที่แข็งนะคะ ข้อเสียก็คือการถักของเราจะเจ็บมือมาก เจ็บมือปวดแขนนะ แต่ แต่ไหมที่ นุ่มนะ ข้อเสีย ข้อเสียก็คือมันไม่ค่อยเป็นทรงเนาะ มันยืดหยุ่นเกินไปอะ เวลาเรายัด เวลาเราจัดทรง เนี่ย อย่างตัวเนี้ยมันนิ่มเกินไปเนาะ มันจัดทรง จัดทรงยากอะนะคะ พอมาถึงฝั่งนี้นะ เราก็ให้พี่จินช่วยนะคะ พี่จินตนาการนะคะ จินตนาการว่าเขากลมเนาะ เขา เขาเป็นครึ่งวงกลมอะ ความจริงมันก็ไม่กลมหรอกนะคะ อึ๊บ นี่ นี่นะคะ มันก็ไม่ได้สวยเป๊ะเนาะ เพราะว่าเรา มันก็ยังไม่ได้ทำชำนาญการเย็บนะคะ แล้ว แล้วตัวนี้ยิ่งเป็นการเย็บ เย็บใต้กล้องมันดูยากมากเลย เพราะว่ามันเป็นมุมที่แคบนะ อาศัยสายตาดูเองก็คือแบบว่า งานจะทิ่มตาอยู่แล้วนะคะ เราต้องแบบ ต้องเอามาใกล้ตามากๆเลย เพราะว่ามันมุมมันแคบนะ ตามนี้เลยนะ เนี่ย เวลา เวลาเย็บให้ดูนะคะ กับ กับระยะสายตาไม่ต่างกันเลยนะคะ ถามว่าที่เรา อืม ทำไมคลิป ทำไมวิดีโอมองยากจังเลยอะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตามนี้เลยนะ การถักงานจริงๆนะคะ การไปเย็บจริงๆนะคะ ยากแบบนี้เลยนะ มุม มุมมองก็คือยากจริงๆนะ ส่วนคอนะคะ จะเป็นจุดที่หินอีกอย่างหนึ่งรองจากการปักเลยนะ การเย็บคอนะคะ ตอนนี้คือเราส่วนตัวนาผ่านจุดที่ ที่ ที่ปักหน้าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเราไม่กลัวอะไรแล้วนะคะ ในการปักหน้านะ คือเราปักบ่อยจนเราก็เรียกว่าชำนาญแล้วนะ ในระดับ อ่า ระดับหนึ่งอะ เราชำนาญแล้ว แต่การเย็บคอนี่ก็คือต้องแบบว่า ต้องแบบ <laughs> หายใจเข้าลึกๆมากนะคะ ยังเป็นจุดเดิมที่ยังต้องรื้อนะคะ ยังมีการรื้ออยู่ตลอดนะคะ นี่ แล้วก็ซ่อนไหมไปนะคะ เย็บเย็บซ้ำๆหลายๆรอบนะ แต่นี่พอแล้วนะ ตัวนี้คือแน่นแล้วนะ ส่วนคอนะคะ ทำเองเราก็มีการรื้อและเย็บใหม่หลายรอบนะ เฮ้ finish อ่า นี่เราจะดูกันนะ นี่ เห็นไหมตรงคอเราจะเห็นหลักชัดเจนนะคะ ด้านหน้าเนี่ย อ่า ให้ทำประมาณนี้นะ คอด้านหน้าปิดผมด้านหลัง ในลักษณะหมวกที่เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ทุกตัวเลยนะ ตัวนี้ก็เย็บยากนะน้องเชอนะคะ น้องเชอรี่ของเรานะคะ ก็เย็บยากเช่นเดียวกันนะ เพราะว่ามุมแคบนะคะ มุมแคบกว่าตัวนี้อีกนะ ถ้าเทียบกับตัวนี้ตัวนี้เย็บคอง่ายกว่านะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เย็บไม่ยากนะ ส่วนตัวแล้วตัวนี้เย็บไม่ยากนะคะ เนี่ย มุมเขาหาง่ายกว่านะ เขาไม่ต้องไปนับมุมนับอะไรนะคะ ยึด ยึดแค่ขาข้างหน้าตรงกับร่องไปแบบนี้นะ ทุกตัวนะคะ น้องคายน้องขี้แยนะคะ ที่เป็นแพทเทิร์นของ ของนาเองอะ ทำแบบนี้นะคะ การเย็บคอคือเย็บประมาณนี้นะ ตัวที่ผมเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือให้ยึด ให้ยึดด้านหน้าปิดผม ปิด ปิดขอบผมตัวเนี้ย จะบางแพทเรียกว่าขอบผม บาง บางแพทเรียกว่าขอบหมวกนะคะ แล้วแต่ตัวนั้นนะคะ มี accessory แบบใดบ้างเนาะ เอ่อ แล้วก็แบบ ถ้าตัวไหนที่แบบว่าไม่ หมวกเขาไม่ได้ปิดมาถึงตรงนี้ อันนั้นเย็บง่ายเลยค่ะ เพราะว่าเราจะยึดตาม ตามวงกลมนะคะ ตามวงกลมเนี่ย วงกลมตามนี้เลยนะคะ ก้นมันอะนะคะ ตามหลักเลยนะ หลักเขาจะพอดีกันนะ เพราะว่านาจะทำให้ ให้หลักเขาพอดีกัน ตัวนั้นจะเย็บง่ายมากเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าตัวไหนที่เขาผมเขาไม่ได้มาปิดถึงตรงนี้นะ จะยึด จะยึดที่รอบนี้นะ เนี่ยนะคะ เอาไปปรับใช้กับตัวนั้นๆนะคะ นะ ให้ อ่า เริ่มแรกนะคะ ดู ดูที่ขอบคอก่อนนะ เราต้องวางทาบนะคะว่า วางทาบก่อนว่า คอเขาจะอยู่ตำแหน่งไหนถึงจะสวยนะคะ เราทาบไปแล้ว อ่า ถ้ามันมาข้างหน้าเกิน ถ้าเพิ่มมาอีกหลักนึง อ่ะ ไม่สวยแน่เลยนะ เขาก็จะมีความพอดีของเขาอยู่นะ ให้เราเลือกตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งนะคะที่ไม่ระบุลงในแพทเทิร์นนะคะ เพราะจุดนี้นะ เพราะส่วนตัวที่ทำแล้วนะคะ ส่วนตาม ส่วนตัวนาที่ทำแล้วอ่ะ คือ บางตัวก็ไม่ได้ตำแหน่งนี้นะคะ เราต้องขยับไปตาม บางม้วนนะคะ ไหมบางม้วนคือมีขนาดเส้นใหญ่มากนะ เราก็ต้องขยับตามไปนะคะ หรือบางม้วนที่มีขนาดเล็กมากนะ เราต้องเพิ่มนะคะ เพิ่มจำนวนตรงนู้นนี่นั่นนะ เนี่ยแถวแบบนี้นะ มัน มันเพิ่มได้นะคะ เราก็ต้องขยับหลักนะ นะ ให้เราไปปรับใช้นะ เอ่อ วิดีโอที่ลงไว้นะคะ ทาง YouTube เนี่ย สามารถนะคะ เอาไปปรับใช้กับงานของเราได้เลยนะคะ อ่า หวังว่าจะไปทำงานกันออกมาได้น่ารักนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวแบตหมดนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ